จะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม UC เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
ที่ที่อันตรายที่สุดครับ คือที่ที่อันตรายที่สุด
ฮะ อะไร มารถอยู่
กูมีตัวระวังนะ
โอ้โห แม่งลงมาจากไหนวะเนี่ย
ใช่
Watch out!
มาละ รอดรอดรอด แม่งขับรถอีกคันหนึ่งมาจอดข้างหลังเลยทิ่มเลยอยู่ข้างบน
ผมจัด
โอ้
ดาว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 
เออเออ แล้วแล้ว
ไอตัวขับจะดาวไอตัวขับจะดาวอ่ะเจ็บจัดเลยตัวขับอ่ะ อยากใจยังแย่
ไม่รู้ดิมันเกี่ยวกับพวกการเมืองอ่ะ มันก็นานมากแล้วนะ
ในปักกี้ออกแล้ว พี่
Watch out!
สวย
ยอด
สุดยอดสุดยอด ไอ้นี่กำลังเลงอยู่
นี่
สุดยอดสุดยอด
เนี่ย
เฮ้ยอยากไฮไลท์ว่ะ
เก็บไฮไลท์
ไฮไลท์
เนี่ยไฮไลท์ตกปลาเนี่ย
เฮ้ย รถส้ม ไปตกแล้ว อ่ะฮะ นี่นะ เฮ้ยจะรัดกูแมว อย่าอย่า
ในน้ำอีก
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหแม่งเต็มเลยเว้ย
มีเอมานะมีเอมานะ
I got supplies.
เอมา
ฮันเน่
ในน้ำเพียบเลย โอ้โหในน้ำว่ายกันเต็มเลย
ทำไมเขาไม่ได้คิวเลยอะ
เออปลา ปลาชุมเลยไหม
ได้ละ
พี่เข้าปั๊มน้ำมันได้นะ
ปลาต่อเต็มเลย
มือสไนต้องดวลแล้ว
นั่นเน่เฮ้ยเห็นไหมล่ะพี่
บ้านหน้า
คมคม
เบ๊ะ นี่มีตุ๊กแกด้วย
กลัวหรอ เฮ้ยวงมานี่เนาะ
โมขึ้นอ่ะ ไอ้ยมันเห็นนาจีมันเห็นโดนยัดพี่มันเห็นโดนยัด
Marked a vehicle. Watch out! Watch out!
มันจะตีว่า
ไม่ทราบ
Watch out!
ฮะ ไม่โดน ไม่โดน พี่พีไม่เข้าสิงกูอะ
นี่โดนตัวใกล้ยิงเกือบดาว ตัวแคมต้องเข้าวงพี่มันโดนวงบีบ ดาวนี่ใช่ไหม
อืมไอ้มัมมี่อ่ะไอ้มัมมี่อ่ะ
อยู่นี่เหรอ
Watch out!
เฮ้ยรถ
มา
เฮ้ยโผล่มาแล้ว หมดแล้ว
ลูกเดียว
ซ้ายมา
เฮ้ยเอ้าโอ้ โห
Watch out!
มันเหาะมันเห็ดพี่ เนี่ยเอ้ยเนียนจัดอะ เนื้อมันเดินมันจะเดินล่าง ผมไม่รู้
ได้เดี๋ยวกูไปซ้าย
กำไป
โอ้ย
Help!
อ้า
Awesome.
ดาวหนึ่งหนึ่งว่ะ
ในนั้นแม่งก็ทนนะโดนระเบิดไปตั้งห้าหกลูก
ศพผมมีระเบิดนะพี่ศพผมมีระเบิด
อุ้ย
สะดุ้ง
สวย
อ๋อ
Awesome.
แพ้ไปเลย
Victory belongs to us. Victory belongs to us.
<laughs> 10 คิวเลย เดือดจัด